ติดตามสาระดีๆ รู้ทุกมุมข่าวที่น่าสนใจ หลากหลายประเด็นใกล้ตัว กับรายการเพื่อสังคมไทย โดยกองบัญชาการกองทัพไทย
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการเพื่อสังคมไทยโดยกองบัญชาการกองทัพไทยค่ะสำหรับในวันนี้คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลนะคะเป็นประจำค่ะที่เราจะร่วมพูดคุยนะคะกับทางด้านของพลตรีหลักแก้วอมโรสถค่ะท่านอยู่ในสายกับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
ครับสวัสดีครับคุณยตวินีและท่านผู้ฟังที่เคารพครับ
ค่ะเราก็ได้พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของข้อคิดชีวิตนะคะที่ได้จากนิทานกันในสัปดาห์นี้เป็นตอนที่3แล้วแหละแต่ก็เชื่อว่าหลายๆคนก็น่าจะติดตามนะคะเพราะว่าส่วนตัวของดิฉันเองก็อยากรู้ตลอดเลยว่าอาจารย์จะนำนิทานเรื่องใดมาแล้วให้ข้อคิดอะไรบ้างค่ะอาจารย์ในวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นแต่ก็เรียกว่านิทานตอนเด็กๆเราก็ชอบฟังนิทานใช่ไหม
ค่ะ
จริงๆคำว่านิทานเนี่ยมันดีนะในชาดกของพระพุทธศาสนามีเป็นร้อยๆเลยนะ
อืมใช่ค่ะ
พอฟังแล้วก็ได้ข้อคิดแล้วก็สมัยเด็กๆเขาก็จะบอกว่านิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าใช่ไหม
อา ใช่ค่ะ
คือมันเป็นคำสอนผ่านบทละครเหมือนละครทุกวันเนี่ยที่เล่นออกทีวีหรือในหนังเนี่ยบางทีมันก็มาจากนิทานใช่ไหม
อื ม
นิทานปะลำปะลา
อืม
แล้ววันนี้ ไม่ใช่นิทานปะลำปะลานี่มันเกิดขึ้นในต่างประเทศ
ค่ะ
เราเรียกว่ามองทุกข์เห็นธรรม มีนักธุรกิจคนหนึ่งอ่ะเขา หมดเนื้อหมดตัวจะไปกู้เงินก็ไม่กู้
ค่ะ
กู้ไม่ได้กลัว ไม่สำเร็จกลัวเขาไม่ให้กู้อะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็ระหว่างที่รอรถอยู่ก็มีเขาเรียกว่าขอทานเขามีรถประจำตำแหน่งเขานะไอ้ล้อเลื่อนเนี่ยเล็กๆอ่ะ
ค่ะ
ก็เลื่อนมาที่ถนนเขากำลังยืนอยู่บนถนนข้างบนฟุตบาทแต่ไอ้ขอทานเนี่ยล้อเลื่อนเนี่ยข้ามถนนมาพอข้ามถนนมาเขาก็ช่วยยกขึ้นเขาก็บอกสวัสดียามเช้าอากาศดีจังเลย <laughs> แล้วขาเขาไม่มี
อืม อื ม ค่ะ
ขาสักข้างหนึ่งไงขาเขาด้วน
อะฮะ ค่ะ
แล้วเขาก็ยิ้มแล้วก็สวัสดีไอ้นักธุรกิจท่านนี้บอกสวัสดียามเช้ามีความสุขเหลือเกิน
อืม อืม
<laughs> และธุรกิจก็มองว่าโอ้โหเฮ้ยมึงไม่มีขาเลยนะยังยิ้มแย้มแจ่มใสยังมีชีวิตขอทานยังมีความสุขเลยเราเป็นนักธุรกิจแค่เจ๊งนิดหน่อยยังไม่เท่าไหร่แต่นี้เขาก็เลยเขาเรียกว่ามองทุกเห็นธรรมไงว่าไอ้นี่ขาไม่มีเลยเขายังมีความสุขได้
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เขาก็เกิดแรงอะไรรู้ไหมแรง ฮึดสู้ไงแรงบันดาลใจเขาก็เลยไปธนาคารขอกู้เงินแล้วก็ตั้งใจที่จะทำตอนหลังเขาประสบความสำเร็จเลยนะเรื่องนี้เกิดที่อเมริกา
ค่ะ ค่ะ
พอประสบความสำเร็จแล้วเขาก็เขียนไว้ที่กระจกส่องหน้าตอนเช้าเวลาอาบน้ำโกนหนวดอะ
อืม
เขาก็เขียนไว้ว่าอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าเราทุกมีรองเท้าใส่
ว่าอะไรคะ อืม
พันมาลายหายไปเมื่อเจอคนไม่มีเท้า
อ๋อ
คือเรื่องนี้มันสอนอะไรสอนว่าเวลาเราทุกข์เนี่ยเรามองคนที่เขาแย่กว่าเราอะยังมีเยอะก็เหมือนเนี่ยทุกวันเนี่ยยาตวินินว่าร้อนไหมประเทศเรา
ค่ะ ร้อนค่ะร้อนมากๆเลยค่ะนี่ก็
อ้าวแล้วเราเปรียบเทียบกับไอ้พวกทะเลทราย
<chuckles>
<laughs> ร้อนกว่าเราไปแล้ว
ร้อนกว่าเยอะเลยค่ะ
แล้วมีคนจีนก็บอกว่าถ้ามันร้อนหนักๆก็คิดดูเอาละกันว่าโชคดีขนาดไหนที่มันมีพระอาทิตย์ดวงเดียวถ้ามี7ดวงแล้วมันระเบิดเถิดเทิงกันเลย
โอ้ <chuckles> ใช่ๆ
คือถ้าเรามองโลกในแง่ดีเรามีความสุขนะ
ค่ะ
เพราะว่าชีวิตเนี่ยไม่มีใครเดินบนพรมแดงมาตั้งแต่เกิดจนอวสานหรอกก็ดูพระพุทธเจ้าเป็นลูกเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน
ค่ะ
โอกาสที่เป็น emperor เป็นอะไรก็ยิ่งใหญ่แต่ก็ไม่เอาออกไปบวชไปอยู่ป่าดอยอะไรต่างพอบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็ยังไม่จบ
อืม
ยังต้องสอนเวไนยศาสตร์อีก45พรรษาจนชีวิตจากโลกนี้ไปด้วยคุณค่าอันมหาศาลจนทุกวันเนี่ย
อือฮึ อืม ใช่
เพราะฉะนั้นนิทานเรื่องนี้คือเรื่องทำนองนี้มีเยอะนะ
ใช่ค่ะอาจารย์
ยาตวินินรู้จักเฮเลนเคลเลอร์ไหม
อืมไม่รู้จักค่ะอาจารย์
อาจจะไม่รู้จัก ก็เป็นคนอเมริกันนี่แหละ
อืม
อายุได้ขวบ2ขวบเนี่ยเขาเริ่มตาบอดแล้วก็หูหนวก
ค่ะ
แล้วก็เป็นใบ้
เป็นเยอะ
ยาตาวินินลองหูหนวกสักวันหนึ่งหรือตาบอดสักวันหรือเป็นใบ้สักวันตายแน่
ไม่ได้เลยค่ะ
แต่เฮเลนเคลเลอร์เนี่ยไม่ตายตายอายุเยอะด้วย
อืม อืม
และทำประโยชน์ให้กับแผ่นดินเยอะแยะไปหมดเลย
ค่ะ
เพราะเขาไม่ยอมแพ้ไงใช่ไหม
อืม
ไล่ตรงจิ้นที่อาจารย์ก็มาเล่าบ่อยๆลองหลับตานึกภาพถ้าเราไปไล่ตรงจิ้นชาวไต้หวันเนี่ย
ค่ะ
พ่อก็ตาบอดแม่ก็ปัญญาอ่อนพอเกิดมาไอ้พี่ๆก็ปัญญาอ่อนหมด
อืม ค่ะ
ก็มีหน้าที่พาพ่อไปขอทานตั้งแต่3 ขวบ
อืม
<laughs> แล้วก็ผูกขาแม่ผูกไว้กับต้นไม้
ค่ะ
ไม่ให้แม่ลงไปเดินเล่นในน้ำเพราะแม่ไม่รู้เรื่อง
จะ อืม ค่ะ
สภาพอย่างเงี้ยถ้ายาตวินินเป็นไล่ตรงจิ้นก็โดดน้ำตายดีกว่า
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหมแต่ไล่ตรงจิ้นไม่ได้คิดอย่างนั้นต่อสู้โอ้เรียนหนังสือเก่งได้ทีหนึ่งจนเป็นบุคคลแห่งปีบุคคลสำคัญของไต้หวันเลยอ่ะ
โอ้โฮ
ก็เรียกว่าเอาโล่มาแปะบ้านเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ตอนหลังอ่ะเขาประสบความสำเร็จครอบครัวก็อบอุ่นเติบโตขึ้นืมาความมีอะไรแล้วก็มีปัญหาเยอะแยะแต่เขาไม่ยอมแพ้ไงเขาเคยมางานหนังสือแห่งชาติอาจารย์เคยเจอที่ศูนย์เศรษฐกิจนั่นแหละเขามาเซ็นหนังสือใครซื้อหนังสือเขามาเซ็นชื่อให้อะไรต้องคิด
อ ม อืม ค่ะ อ๋อ อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหมเรื่องนี้อาจารย์หยอดหยอดมาแต่จริงๆมันมีเรื่องทำนองนี้เยอะ
ค่ะ
คนที่ไม่มีอิสรภาพคนที่เขาตาบอดหูหนวกคนที่ไม่ครบอาการ32เนี่ยจะไปไปหาอ่านเนี่ยมีเยอะแยะไป
อื ม
แต่เขาสู้ชีวิตไงสู้แล้วก็ประสบความสำเร็จเจ้าตาวินีรู้จักประธานาธิบดีรูสเวลต์ไหมนะ
อารู้จักค่ะ
สี่สมัยอะของอเมริกา
ค่ะ ค่ะ
แต่เห็นรู้ไหมเขาเป็นอะไรเป็นโรคไขข้ออักเสบเขาอะยืนไม่ได้นะ
ค่ะ
<laughs> แต่เวลายืนไปแล้วนั่นเขาจะมีตัวประกบอะไรให้เสร็จเลย
อืม
เป็นประธานาธิบดีสหรัฐปกติมันสองสมัยแล้วก็จบใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แต่คนเนี้ยสี่สมัยเผอิญมันอยู่ในช่วงสงครามโลกนะ
อ๋อค่ะ
นั่นแหละเป็นโรคที่แบบยืนกันไม่ได้นะแต่เขาสามารถบริหารประเทศได้ยังไงเป็นเรียกเพราะนี่ก็เอามาแล้วเพราะอาจารย์ชอบอ่านเรื่องพวกนี้เยอะๆแล้วมันเกิดแรงบันดาลใจอ่ะ
อืม อืมค่ะ
ว่า เขาไม่มีอย่างนี้เราเขายังทำได้อ่ะใช่ไหม
อืม
แล้วคนที่ร่ำรวยจริงๆอ่ะเขาก็มาจากยากจนอย่าตาวินีว่าจริงไหม
ใช่ จริงหลายหลายๆท่านเลยอย่างนามสกุลดังๆที่เราเห็น
คนจีนเนี่ยเสือผืนหมอนใบอ่ะเราไม่อ่านประวัติเขาที่
ค่ะ
อาจารย์เคยอ่านเขาบอกเขากินไอ้ข้าวต้มกับไอ้กรวดอ่ะ
อืม
กรวดกลมๆก็เล็กๆแล้วก็ลงไปในกระทะแล้วก็เอาเกลือใส่
อาที่เกลืออา ใช่ๆ
แล้วพอเย็นแล้วก็มาดูดดูดแล้วก็กินกับปลายข้าวเห็นไหม
อืม
เขาสู้ไงสู้ต่อมาก็เป็นเจ้าสัวเป็นใหญ่เป็นโตนี้ไอ้ลูกออกมาก็ไม่เหมือนเตี่ยแล้ว
<chuckles> สบายแล้ว
ลูกออกมากินแฮมเบอร์เกอร์กินพิซซ่าแล้ว
ค่ะ
<laughs> ส่งไปเรียนเมืองนอกเป็นด็อกเตอร์เลยเหยียบขี้ไก่ไม่พอใช่ไหมแต่เตี่ยเนี่ยมาเสือผืนหมอนใบหมดเปรี้ยวกินหวานใช่ไหม
<chuckles> ใช่ค่ะ
อันนี้มันก็ไม่เชิงเป็นนิทานเป็นเรื่องจริงที่อาจารย์อ่านมาจากของเดนคาร์เนกี้นะแหละ
อืม
อีกสักเรื่องหนึ่ง
ค่ะ
คนจีนเขามีวิธีสอนเยาวชนสอนคนของแผ่นดินเขาอะด้วยวิธีการเล่าเรื่องบ้างโดยวิธีใช้คำพังเพยอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
เขาบอกว่าให้ปลาหนึ่งตัวเขาจะอยู่ได้หนึ่งวันแต่สอนวิธีตกปลาเขาจะอยู่ได้ตลอดชีวิตมันไม่ใช่นิทานแต่ว่าเป็นคำพังเพยอายาตาวินีว่าจริงไหม
ค่ะ จริงค่ะเพราะว่าเหมือนเขาสอนให้เราหากินไงคะเราอยู่ตรงไหนก็หาได้แต่ถ้าให้เขาก็ทานไปก็หมดแล้วก็หาไม่เป็นก็ต้องขอต่อไปเรื่อย
ก็เหมือนลูกที่ขอตังค์เพราะตังค์มั่งแม่ตังค์มั่งเช้าก็ไป500 300ตัวนี้อยู่ในวันหนึ่งหมด
ๆอา ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าให้เขามีการศึกษาให้เขามีงานทำสมมติเขาไม่มีการศึกษา
ค่ะ
ให้เขาไปขายนมครกมั่งไปขายซาลาเปามั่งไปขายลูกชิ้นปิ้งไปขายโจ๊กอะไรเงี้ย
อือฮึ
พอเขาเนี่ยขายแล้วเขาจะรู้ว่าได้เงินเนี่ยมันลำบากขนาดไหน
อืม
แต่ขอพ่อขอแม่เนี่ยมันง่ายไง
ค่ะ
พ่อแม่ก็มี ATM เคลื่อนที่ให้เราต้องการเท่าไหร่ลูกเดี๋ยวพ่อโอนให้แม่โอนให้
<chuckles>
มันสบายไงพอสบายเขาก็ไม่รู้ว่าไอ้พ่อแม่เลือดตาแทบกระเด็นกว่าจะได้เงินมา
อืม ค่ะ อืมใช่ๆ
ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเขาจึงบอกว่าให้ปลาหนึ่งตัวเขาอยู่ได้หนึ่งวัน
ค่ะ
แต่สอนวิธีตกปลาการสอนวิธีตกปลาคือสอนอาชีพให้เขา
อืม
หรือถ้ามีตังก็ให้เขาเรียนให้มีการศึกษาหางานให้เขาทำเมื่อมีงานทำแล้วมันก็ไม่ต้องมารบกวนพ่อแม่แล้วต่อไปเด็กพวกนี้มันก็ต้องเป็นพ่อคนแม่คน
ค่ะ
ประกอบพ่อแม่อยู่ตลอดชีวิตได้ยังไงใช่ไหม
อื
เหมือนยาตวินินเกิดมาโตแล้วพ่อแม่ส่งจนจบยาตวินินก็เข้ามาเป็นทหาร
ค่ะ
ถ้าเป็นทหารแค่นี้ก็รับราชการ
อืม
ก็แต่งงานแต่งงานก็ตั้งตัวได้แล้ว
อืม
แต่ทุกวันนี้ยาตวินินยังขอเงินพ่อแม่ไหมมันก็ไม่มีแหละ
ไม่ ไม่ขอแล้ว
ถ้าลองไม่มีงานทำสิพ่อแม่ก็เลี้ยงจนตายแล้ว
<chuckles>
<laughs> เอาจริงว่า
โอ้แต่ก็มี
เพราะบางคนเป็นชาวเกาะอ่ะ
ก็มี
ไม่รู้เกาะอะไรเกาะจนกระทั่ง คือพ่อแม่เขาก็เอือมาแต่ไม่รู้จะทำยังไงแต่พ่อแม่บางคนรักลูกมาก่รักในทางที่ผิด
มีรุ่นมี ใชๆ มีรุ่นน้องหนูก็ยังขอคุณพ่อคุณแม่เขายังให้เงินเดือนอยู่แม้ว่าเขาทำงานแล้วก็มีเหมือนกันค่ะ
อาจจะให้อาหารเสริมได้นิดหน่อยอะไรเงี้ย
อืม
คือให้ต้องเขาอดมั่งอยากมั่งให้เขาต่อสู้การต่อสู้เนี่ยอุปสรรคเนี่ยอุปะแปลว่าใกล้สรรคแปลว่าสวรรค์หรือสำเร็จ
ค่ะ
พอมันเจออุปสรรคเขาก็ต้องแก้ของเขาเองจริงว่า
อาใช่
ถ้าเราไปประคองเขาหมดเลยทุกขั้นตอนเนี่ยเขาจะอ่อนแอ
ค่ะ
เดี๋ยวติดินสังเกตไหมล่ะไอ้ต้นไม้ล้มลุกอ่ะที่ปลูกบริเวณรอบบ้านเราต้นกุหลาบต้นอะไรก็แล้วแต่เขาเรียกว่าต้นไม้ล้มลุกคลุกคลานแต่ถ้าเกิดเป็นต้นสักต้นรักเต็งรังนี่มันเกิดขึ้นตามธรรมชาติแข็งแรงไหม
อะฮะ ค่ะ โอ้โฮแข็งแรงมากค่ะอาจารย์
แข็งแรงแล้วเขามีวงปีไง
ใช่
ไอ้พวกกุหลาบดอกไม้ทั่วไปดอกมะลิพวกนี้ต้นจะไม่มีแก่นก็เหมือนคนเราอะมันจะมีแก่นมันต้องโดนร้อนโดนลมโดนหนาวบ้างใช่ไหม
ค่ะ
มันจึงจะมีแก่นของชีวิต
อือฮึ
แก่นของมนุษย์
ค่ะ
มันมีแก่นแล้วมันก็จะทำงานเพราะมันจะเป็นหลักให้กับลูกหลานรุ่นต่อๆไปด้วยเพราะตัวเองยังตั้งหลักไม่ได้มันก็เป็นหลักให้กับลูกหลานไม่ได้
อืม
ในที่สุดเจเนอเรชันที่หนึ่งที่สองก็ไปแล้วเดี๋ยวนี้พ่อแม่รวยลูกก็เริ่มลดลงหลานนี่ผลาญกันหมดแล้ว
ค่ะ <chuckles>
สองสามจะไม่ต้องดูอะไรดูตระกูลสุมาอี้หรือตระกูลโจโฉในสามก๊กก็ได้เห็นไหม
ค่ะ
หรือตระกูลเล่าปี่อ่ะพอมาถึงอาเต้าก็จบแล้วเห็นไหม
อืม
เพราะว่าอาเต้าไม่ได้ออกรบเหมือนกับพ่อเขา
ค่ะ
แต่สุมาอี้ยาวหน่อยได้ครองแผ่นดินเพราะว่าลูกหลานเขาพาออกรบเขาสอนในสนามของจริงไงเพราะนั้นเนี่ยสอนวิธีตกปลาของชาวจีนก็เอามาเล่าสู่กันมันก็กึ่งกึ่งนิทานกึ่ง อะไรหลายๆอย่างเนี่ยเอาไปประมวลกันนะ
ค่ะ
ทีนี้นิทานเรื่องนี้น่าคิดนะลองฟังแล้วก็พิจารณาตามไปมันมี คนที่ไปเยี่ยมผู้ต้องขัง
ค่ะ
ที่ติดคุกอยู่อ่ะไอ้ชายคนที่หนึ่งก็เห็นว่าโหไอ้คนติดคุกเนี่ยกินอาหารแย่ มีแต่กากแต่เด็กก็เลยไปซื้อผัดไทยหอยทอดอะไรอย่างดีเลยข้าวผัดปูข้าวผัดกุ้งอะไรมาให้กิน
อืม ค่ะ
ไอ้นักโทษก็ได้กินก็มีความสุขไอ้คนที่สองมาโอ้โหน้ำนี่จืดชืดไม่ได้เรื่องมันต้องเป๊ปซี่โคล่าหรือน้ำหวานๆซ่าๆซะหน่อย
อืม อา ค่ะ
ก็เลยเอาน้ำซ่าๆเนี่ยไปให้ผู้ติดคุกเนี่ยได้กินสดชื่นไหมสดชื่น
สดชื่น
ไอ้คนที่สามมาเลยโอ้ยเสื้อผ้าอย่างเก่าเหลือเกินเนี่ยขาดลุ่งกลุยเลยนะ ก็ไปหาเสื้อผ้าดีๆมาให้นักโทษนี่ใส่3 คนแล้วนะ
ค่ะ
อาจารย์ถามยาตาวินินว่าไอ้3 คนที่เอาไปให้กินให้อยู่ให้เสื้อผ้าเนี่ยเขายังติดคุกอยู่ไหม
ติดคุกอยู่นี่คะ
ติดคุกอยู่อันนี้คนที่4ไม่มีอาหารมาให้ไม่มี น้ำเย็นๆมาให้ไม่มีเสื้อผ้ามาให้
ค่ะ
แต่ไอ้คนที่4เนี่ยมีลูกกุญแจมาไขกุญแจออกจากคุกไปเลย
โอ้โฮ
คนไหนดีที่สุดอ่ะ
คนสุดท้ายสิคะเพราะว่าให้อิสรภาพ
นิทานเรื่องนี้มันไม่ใช่เรื่องจริงแต่ว่าเขาอุปมาอุปไมยสอนเป็นข้อืคิด
อ ม ค่ะ
สมมติยาตาวิดินมีลูกยาวิดินให้เสื้อผ้าดีๆเขาก็โอเคนะ
ก็ให้
ซื้ออาหารดีๆให้เขาก็โอเคนะเอาเป๊ปซี่เย็นๆก็โอเคแต่ถ้ายาตาวิดินไม่ได้เปิดสมองความคิดให้การศึกษาเขาเลยเขาก็จบแล้ว
ค่ะ อา ค่ะ ใช่ๆ
เพราะฉะนั้นการจะเปิดคุกทางสติปัญญาเนี่ยสำคัญนะ
อืม
เพราะบางคนติดคุกทางความคิดตลอดชีวิตไง
ใช่ค่ะ
คือเปิดไม่ออกก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยอย่างนี้มันอย่างนี้เถียงพ่อเถียงแม่เถียงครูบาอาจารย์ไม่ยอมรับกฎกติกาของสังคมไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น คนนี้ติดคุกทางปัญญา
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นในนิทานเรื่องนี้สอนว่าต่อให้เรามีเงินเราให้อาหารดีๆให้เสื้อผ้าดีๆน้ำกินดีๆเขาเปรียบเทียบอุปมาอุปไมย
ค่ะ
แต่ถ้าเราไม่ไขกุญแจให้เขา เหมือนพระพุทธเจ้าท่านก็เปิดโลกธาตุให้พระโมคคัลลาภาษาลีบุตรหรือปัญจวัคคีย์จริงป่ะ
อืม ค่ะ
ครูบาอาจารย์ก็เปิดโลกแห่งปัญญาให้เรา
ใช่
ให้เรามีอาชีพให้เราเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์พระสงฆ์องค์เจ้าก็เปิดสติปัญญาให้เราเป็นคนดีให้รักษาศีลให้บำเพ็ญภาวนาบำเพ็ญทานศีลภาวนาเนี่ยพระท่านเปิดให้อยู่ทุกวันเนี่ยใช่ไหม
อืม <chuckles>
เดี๋ยวท่านพุทธทาสหลวงพ่อปัญญาท่าน มรณภาพอย่างนั้นท่านก็จะมาเปิดทุกเช้าวันเสาร์วันอาทิตย์ <laughs> อาจารย์ก็จะไปนั่งฟังบ่อยวันอาทิตย์อ่ะ
ค่ะ
หลวงพ่อท่านมาเทศแล้วฟังให้ดีนะมนุษย์เนี่ยมันประเสริฐกว่าสัตว์เดรัจฉานทั้งโลกอยู่แล้วเดี๋ยวตาเป็นนี้ว่าจริงไหม
อืม ค่ะ จริงค่ะจริงว่าเรามีโอกาสที่จะทำดีหรือทำชั่วเรามีโอกาสที่จะทำได้นะคะเราก็
ทำได้มากกว่าสัตว์
ใช่ทำได้มากกว่าสัตว์ใช่ค่ะ
เอาอย่างเสือเนี่ยมันดุที่สุดในบรรดาสัตว์ทั้งหลายใช่ไหม
ค่ะ
เสือมันกินคนได้ทีละคนแต่เดี๋ยวอาวุธเดี๋ยวนี้มันกินคนเป็นร้อยเป็นพันเห็นหรือยังกำลังยิงกันเนี่ย
ใช่ค่ะ
หลายไหม
อือฮึ
มันฆ่าได้ไงเสือมันไม่ฆ่ากัน
อือฮึ
คนเนี่ยฆ่ากันเป็นสัตว์ชนิดเดียวที่ฆ่ากันเอง
ฆ่ากันเองใช่ๆ
เพราะฉะนั้นเนี่ยไขปัญญาออกจากคุกเนี่ยสำคัญมากนะคนมีปัญญาเอาปัญญาไปหาเงินได้
อือฮึ
คนมีเงินไม่ใช่จะเอาเงินไปหาปัญญาได้นะ
อา
จริงป่ะ
จริงค่ะอาจารย์
อ้าวคนมีปัญญาบางทีเขาไม่ต้องเรียนหนังสือแล้วเอาไปดูคนสมัยก่อนเนี่ยป.4 นั่นแหละเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยใช่ไหม
อืม ค่ะ
จะเล่าให้ฟังเรื่องหนึ่งก็ได้
อือฮึ
ยาตวินีรู้จักฮอนด้าไหม
รู้จักค่ะ
โอชิโร่ฮอนด้าเนี่ยจริงๆก็จบป.4 คนแรกเลยนะเจ้าของคนแรกอะ
ค่ะๆ
เสร็จแล้วก็เขาก็ชอบเครื่องยนต์กลไกก็ไปเป็นลูกจ้างเขาแล้วก็ต่อมาเปิดอู่เปิดอะไรต่างๆเนี่ยเขาเนี่ยเก่งคือพูดง่ายพวกวิศวะเครื่องกลเครื่องยนต์แหละสู้เขาไม่ได้
อืม
เพราะใจเขารักมากแต่ฮอนด้าทำยังไงก็ไม่รุ่งคือเป็นวิศวกรก็จริงรู้เรื่องเครื่องยนต์กลไกก็จริงเขาขาดอะไรรู้ไหมเขาขาดการตลาด
ค่ะได้ค่ะ อ๋อ
เขาก็เลยไปได้เพื่อนซีฟูจิยาวะเนี่ยมาเท่านั้นเองนะยาตาวินยนตรกรรมอันดับต้นๆของโลกก็เกิดขึ้น
ค่ะ อือฮึ อืม
เห็นหรือยัง
เห็นแล้วค่ะ
คือเล่าปี่ไม่มีขงเบ้งก็ไม่ได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินไม่ได้เป็นฮ่องเต้1 ใน 3หรอกจริงป่ะ
อืมค่ะ
โจโฉไม่มีกุยแกเทียหยกเทียอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่ได้เป็น
อืม
เพราะว่าอย่าลืมว่ามนุษย์เนี่ยจะเก่งยังไงก็แล้วแต่ไม่มีใครเก่งคนเดียวหรอก
ค่ะ
มันต้องทำให้คนรอบๆข้างเราเก่งด้วยมันถึงจะดี
อืม
หลิวปังเป็นฮ่องเต้คนแรกของราชวงศ์ฮั่น
ค่ะ
ก็มาจากชาวบ้านธรรมดาเป็นผู้ใหญ่บ้านแล้วเกิดจินซีตายแล้วก็เกิดปฏิวัติต่อสู้กัน หลิวปังก็ขึ้นมาเป็นกษัตริย์
อือฮึ
จากชาวบ้านขึ้นเป็นกษัตริย์เป็นฮ่องเต้ก็ไม่มีความรู้มากจริงป่ะ
ค่ะ
เขาก็เลยมีฝ่ายข้าศึกกับตัวเขามาอยู่ด้วยเขาก็ตั้งแล้วพอสุดท้ายเขาประสบความสำเร็จเรียบร้อยตั้งราชวงศ์ได้ เขาบอกเขาไม่ใช่คนเก่งหรอก
อืม
รบทัพจับศึกรบไหนชนะนั่นเราสู้ฮั่นสินไม่ได้
อืม
วางแผนในกระโจมชนะตั้งพันลี้เราสู้จางเหลียงไม่ได้
อืม
บริหารประเทศให้ร่มเย็นเป็นสุข นะเราสู้เสียวโหไม่ได้ แต่ทั้งสามคนนี้
อืม
เราสามารถใช้เขาได้หมด โอ้โหเป็นไงเดี๋ยวจะไปดู
อ๋อ โอ้โฮหนูว่าเป็นอย่างงี้ดีกว่า
เห็นไหม
ใช่
เพราะว่าอะไรสมมุติว่าคนเก่งจริงๆอ่ะมันอยู่ที่ลูกน้องเก่งด้วยนะ
ค่ะ
เอาเหมือนแม่ทัพนายกองอะถ้าก็ต้องมีฝ่ายเสหรือเป็นลูกน้องดีๆอ่ะจริงป่ะ
อืมใช่ค่ะๆ
มีฝ่ายเสดีคอยวางแผนเนี่ยเจ้านายมันจะวางแผนก็กลายเป็นผู้จัดการสันดานเสมียนเนี่ยทำเองทุกอย่างอ่ะ
<chuckles>
ใช่ป่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยในตัวอย่างในสามก๊กเห็นชัดหรือว่าในราชวงศ์จีนราชวงศ์ไทยอะไรท่านไปดูฮะสมัยพระนเรศวรก็มีพระราชมนูมีหลายคนช่วยในสมัยพระเจ้าตากก็มีพระยาพิชัยดาบหักในสมัยพระนารายณ์ก็เจ้าพระยาโกษาเลโกษาปานเนี่ยมี
อืม
สีหราชเดโชอะไรเนี่ยมันต้องมีคนเก่งๆดีๆขึ้นมาประกบมาช่วยตรงนั้นแหละมันเป็นจังหวะใช่ไหม
อืม ค่ะ
เห็นไหมเปาบุญจิ้นเนี่ยยาตาวินินเคยดูใช่ไหม
เคยดูค่ะเด็กๆ
ยาตาวินินคิดดูว่าเปาบุญจิ้นคนเดียวมันจะทำอะไรได้คือตัดสินได้แต่ว่าขาดกงซุนเจ้อให้ข้อคิดก็ไม่ดี
อืม
อ้าวรู้ว่าไอ้นี่โจรปล้นมาจะไปจับต้องหาสายจันเจ้าแหละเห็นยัง
อืมค่ะ
จันเจ้าไปคนเดียวเดี๋ยวมาโดนลุมก็เอาหวังเฉามาหั่นอะไรเนี่ย
อืม
เจ้าหลวงเจ้าบัวไปช่วย
อือฮึ
เห็นหรือยังเวลาเราดูว่าปุตินอาจจะจริงบ้างไม่จริงบ้างแต่เราก็ได้ข้อคิดในการบริหารจัดการในเมืองหลวงเขา
ค่ะ
เนี่ยเขาว่าเปาบุญจิ้นก็คือเหมือนผู้ว่ากทมแหละ
<chuckles> ค่ะ
เพราะเมืองไคฟงมันเป็นเมืองหลวงของจีนเนี่ยสมัยนั้นใช่ไหม
อืมใช่ค่ะ
เขาต้องเก่งจริงแล้วกล้าจริงเขาถึงจะประหารราชบุตรเขยได้คิดดู
อืม
พอตาฮ่องเต้ยังประหารได้ <laughs> ราชกูผังเนี่ยใช่ไหม
ใช่ๆ
เพราะนั้นเนี่ยถ้าฮ่องเต้ไม่ให้ท้ายหรือว่าไม่เล่นด้วยเนี่ยเปาบุญจิ้นคอขาดมานานแล้ว
อื้อฮือ
เพราะนั้นเนี่ยอาจารย์นี้บอกว่าเรื่องไขปัญญาออกจากคุกเนี่ยมันเป็นเรื่องลึกซึ้งเกินกว่าที่บางคนอ่านผ่านๆไม่ได้พินิจพิจารณาเหมือนเมื่อก่อนอาจารย์เคยเอามาพูดในรายการนี้ก็ทีแล้ว เรื่องธรรมชาติเนี่ยแล้วอย่ามองข้ามไม่ได้
อืม
อยากจะวิเชื่อไหมว่าน้ำอย่างเดียวเนี่ยอาจารย์ก็พูดมาเยอะแล้วเรื่องน้ำแต่ว่าคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาพิสูจน์ได้ว่าน้ำเนี่ยมันสามารถเรียนรู้ภาษาจากคนได้
อ๋อค่ะเคยเหมื
หรือเสียง
อนเคยเห็นเหมือนเคยเห็นผ่านเหมือนกัน
ใช่
ค่ะ
อาจารย์เคยไปออกทีวีก็บ่อยคนก็งงว่าโทรมาถามจริงว่า เพราะคนญี่ปุ่นเนี่ยเขาคิดเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วทดลองว่าน้ำในบ่อน้ำในสระน้ำเน่าเนี่ยพอดูด้วยกล้องจุลทรรศน์แล้วน้ำเน่ามันก็กลายเป็นผลึกเละๆแต่น้ำใสสะอาดน้ำกรองแล้วก็ผลึกกลายเป็นเพชร
อาใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม แม้กระทั่งเขียนสติ๊กเกอร์ติดขวดน้ำอ่ะสวัสดีครับขอบคุณครับแล้วก็เอาน้ำที่ติดสติ๊กเกอร์เนี่ยมาส่องดูในกล้องปรากฏว่าผลึกเป็นเพชร
อืม
แล้วก็เขียนใหม่เขียนว่าโง่เซ่อทำเดี๋ยวนี้อะไรเงี้ยดูด่าแล้วก็เขียนไปแล้วก็แปะไว้ที่น้ำแล้วก็เอาน้ำเนี่ยมาส่องดู
ค่ะ อืม
น้ำผลึกเละตุ้เป๊ะเลย ใช่ไหม
<chuckles> ค่ะ
เอ้าแล้วเดี๋ยวไปดินเวลาโดนเจ้านายด่าเราก็ไม่มีปฏิกิริยาจริงป่ะแต่อย่าลืมนะน้ำในร่างกายเรา 70% รับรู้นะ
ค่ะ
เพราะด่าบ่อยๆเหมือนผัวด่าเมียเมียด่าผัวบ่อยๆอ่ะผัวน้ำโมเลกุลนี่มัน เศร้าเลยอ่ะใช่ไหม
<chuckles> ค่ะซึม <chuckles>
แต่ถ้าเราชมโอ้ตั้งใจดีนะโอ้ทำดีมากเลยน้ำในนี้มันก็เรียงตัวโมเลกุลมันจะเรียงตัว
อืม
นะอย่าเต็มไปดิ
ใช่ใช่ค่ะใช่
เนี่ย อาจารย์เคยเอาเรื่องน้ำ แม้กระทั่งธรรมชาติของน้ำเอามาอธิบายเนี่ยก็จะเห็นชัดมันรวมตัวไม่แตกแยกมันรักษาสถานะของมันตลอดเวลาน้ำจะไหลไปตามลำคลองเขาเรียกทำอะไรให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมเห็นไหมน้ำอย่างเดียวอาจารย์ใช้เวลาพูดบางทีร่วมชั่วโมง
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวนิทานเรื่องเล็กๆน้อยๆแต่ว่าต้องคิดให้ลึก
อืม
นะนึกให้ไกลใฝ่ให้สูงบ้านเมืองก็จะสงบร่มเย็นเป็นสุขอะไรไม่ดีก็อย่าทำ
อืม
อะไรที่สิ่งดีๆก็ทำไปนะ
ค่ะก็วันนี้เรียกได้ว่าได้หลายข้อคิดเลยนะคะยาวมา <chuckles> จากตอนแรกของเราในเรื่องของมองทุกข์แต่จริงๆย้อนเรื่องนี้นี่จริงๆเกิดกับตัวเองเหมือนกันนะคะอาจารย์มองทุกข์เห็นธรรมเนี่ยค่ะเคยวันหนึ่งขับรถจากกองทัพไทยแล้วเป็นวันที่ฝนตกหนักอาจารย์แล้วโกรธตัวเองมากเมื่อไหร่จะถึงบ้านบ้านห่างจากกองทัพไทยอยู่แค่ 8-9 กิโลอ่ะ 3 ทุ่มยังไม่ถึงบ้านเลยโกรธตัวเองมากแล้วเผอิญหันไปเจอคนที่เขานั่งวีลแชร์ค่ะเขาอ่ะไม่มีร่มด้วยเขาต้องตากฝนเพื่อรอขึ้นรถเมล์เท่านั้นแหละค่ะเห็นธรรมทันทีเลยว่าโหเราอยู่ในรถแอร์เย็นๆแล้วเธอจะมาบ่นอะไรนักหนาทำไมเธอเป็นคนแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยชัดเจนมากค่ะอาจารย์นี่เห็นธรรมมาแล้วอะค่ะว่ามีคนเขาทุกข์กว่า นะคะพออาจารย์หยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาก็อยากจะให้คนคิดว่านอกจากเราก็มีคนที่เป็นมากกว่าดังนั้นสิ่งที่เราเป็นอาจจะดีไม่สุดแต่ก็เป็นสิ่งที่ดีที่เกิดขึ้นอะไรที่เกิดขึ้นล้วนแล้วจะดีทั้งนั้นให้คิดแบบนี้แล้วชีวิตก็จะดีขึ้นนะคะอาจารย์ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางด้านของพลตรีหลักแก้วอมโรสถค่ะที่นำเรื่องราวดีๆมาให้เราได้รับฟังกันทุกสัปดาห์เลยค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นเรื่องราวที่นำมาฝากคุณผู้ฟังกันค่ะหมดเวลาแล้วนะคะดิฉันยาตาวีมินวรณัฐฐากูลลาคุณผู้ฟังไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
จากการสถาปนากรมยุทธนาธิการเมื่อวันที่ 8 เมษายน 2430 มาสู่กระทรวงกลาโหมในปัจจุบัน นับเป็นเวลา 137 ปี ที่ยังคงมุ่งมั่นในการเป็นองค์กรหลักที่ขับเคลื่อนนโยบายด้านความมั่นคง เพื่อสร้างหลักประกัน รักษาไว้ซึ่งอธิปไตยและผลประโยชน์แห่งชาติ และพร้อมก้าวเดินไปกับพี่น้องประชาชน ในการพัฒนาประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้า วัฒนาสถาพรสืบไป ด้วยปณิธาน กลาโหมเทิดราชา รักราช ชาติมั่นคง